สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปสั้นหนังสือดี อี พี นี้เดินทางมาถึงกฎที่ สิบสี่ ของ สิบห้า กฎการเติบโตที่ทำให้คุณเก่งขึ้นตลอดชีวิตของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ โดยกฎที่ สิบสี่ มีชื่อว่ากฎแห่งการยกระดับ ยิ่งพัฒนาความสามารถของคุณยิ่งเพิ่มขึ้น เราไม่อาจรู้เลยว่าขีดจำกัดของคนคนหนึ่งอยู่ตรงไหน ทุกบททดสอบ ทุกสถิติ และทุกเส้นชัยบนโลกนี้ไม่อาจวัดศักยภาพของมนุษย์ได้ เมื่อใครสักคนไล่ตามความฝัน เขาจะไปไกลเกินสิ่งที่ดูเหมือนเป็นขีดจำกัดของตัวเอง ศักยภาพในตัวคนเรานั้นไร้ขอบเขต และมีส่วนที่ยังไม่เผยออกมาอีกมหาศาล ข้อจำกัดคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเอง แล้วคุณจะยกระดับความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ และบรรลุศักยภาพได้อย่างไร คุณเพิ่มประสิทธิภาพภายนอกได้ ด้วยการให้ผู้อื่นเข้ามามีส่วนร่วม และเรียนรู้วิธีการทำงานกับผู้อื่น แต่ทางเดียวที่จะยกระดับความสามารถภายใน คือการเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง แค่เรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมอย่างเดียวยังไม่พอ คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดและสิ่งที่ทำด้วย ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เชื่อว่า คนทั่วไปดึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองออกมาใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างยิ่งครับ หากเป็นเช่นนั้นจริง ก็เท่ากับว่าเรายังเหลือพื้นที่อีกมากมายในการพัฒนาตัวเอง ราวกับว่าเรามีพื้นที่แห่งความเป็นไปได้อยู่หลายร้อยเอเคอร์ แต่ใช้มันเพาะปลูกเพียงแค่ครึ่งเอเคอร์เท่านั้น คำถามคือเราจะใช้พื้นที่ที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่การเปลี่ยนวิธีคิด และสิ่งที่เราทำครับ เริ่มด้วยการมาดูครับว่าคุณจำเป็นต้องคิดอย่างไร จึงจะยกระดับความสามารถของตัวเองได้ ต่อไปนี้คือ สาม วิธีเพิ่มความสามารถในการคิด หนึ่ง เลิกคิดว่าตัวเองต้องทำให้มากขึ้น แล้วหันมาคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำแล้วได้ผล เมื่อถามคนส่วนใหญ่ว่าจะยกระดับความสามารถของตัวเองได้อย่างไร พวกเขาจะตอบว่าลงมือทำให้มากขึ้น แต่นั่นเป็นวิธีที่มีปัญหาครับ การทำให้มากขึ้นไม่ได้ยกระดับความสามารถของคุณเสมอไป เพราะการทำเพิ่มขึ้น มีแต่จะทำให้ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆเพิ่มขึ้น ถ้าว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือผลลัพธ์ที่ดีขึ้นต่างหาก ผมแนะนำให้คุณลองถามตัวเองครับ ลองค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ทำแล้วได้ผล ด้วยการถามคำถาม สาม ข้อกับตัวเอง ฉันจำเป็นต้องทำอะไรบ้าง อะไรให้ผลตอบแทนสูงที่สุด และอะไรให้รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณมุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ควรทำ และสิ่งที่อยากทำจริงๆ สอง หยุดคิดว่าฉันจะทำได้ไหม แล้วหันมาคิดว่าฉันจะทำได้อย่างไร มองแวบแรกคำถามที่ว่าฉันจะทำได้ไหมและฉันจะทำได้อย่างไร ดูอาจคล้ายกันมากครับ แต่ความจริงแล้วมันต่างกันลิบลับ คำถามที่ว่าฉันจะทำได้ไหม นั่นเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงสงสัยและสร้างข้อจำกัดขึ้นมา เมื่อคุณถามตัวเองเช่นนี้บ่อยๆก็เท่ากับว่าคุณกำลังบ่อนทำลายความพยายามของตัวเองตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำด้วยซ้ำ กี่คนแล้วที่อาจประสบความสำเร็จมากมายในชีวิตแต่กลับไม่กล้าลองเพราะสงสัยในตัวเอง และตอบคำถามดังกล่าวด้วยคำว่าไม่ได้ แต่เมื่อคุณถามกับตัวเองว่าฉันจะทำได้อย่างไร คุณกำลังให้โอกาสตัวเองได้ลองสู้เพื่อทำบางอย่างให้สำเร็จ เหตุผลที่พบบ่อยที่สุดที่ทำให้ผู้คนไม่ประสบความสำเร็จคือ พวกเขาท้าทายตัวเองไม่มากพอ พวกเขาไม่ได้ยกระดับความสามารถของตัวเอง การถามว่าฉันจะทำได้อย่างไร คือการสื่อถึงการเชื่อว่ามันยังมีหนทาง เพียงแต่คุณต้องหามันให้เจอ ซารอนวูด หญิงชาวอเมริกันคนแรกที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ ได้พูดจากประสบการณ์ของตัวเองว่าฉันค้นพบว่ามันไม่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของร่างกายเลยแต่มันเป็นความแข็งแกร่งของจิตใจต่างหาก ความคิดของฉันช่วยให้ฉันทำลายกำแพงแห่งขีดจำกัดของตัวเองที่สร้างขึ้นมาได้สำเร็จ อีกทั้งยังช่วยให้ฉันออกไปคว้าสิ่งดีๆที่เรียกว่าศักยภาพ ซึ่งคือความสามารถอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนเราแทบไม่ได้ใช้เลย ถ้าคุณอยากใช้ประโยชน์จากศักยภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจงตั้งคำถามว่าฉันจะทำได้อย่างไร แล้วคุณก็จะเห็นว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพียงแค่ต้องอาศัยเวลาและวิธีการที่เหมาะสมแทนที่จะมัวแต่แคลงใจว่าจะคว้ามันมาได้หรือไม่ พระเจ้ามอบศักยภาพในการพัฒนาตัวเองการยกระดับความสามารถและบรรลุสิ่งต่างๆให้คนเราทุกคน ก้าวแรกในการทำเช่นนั้นคือการเชื่อมั่นว่าตัวคุณเองทำได้ สาม หยุดหาประตูแค่บานเดียวแล้วมองหาประตูหลายๆบาน เมื่อเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองคุณคงไม่อยากฝากอนาคตของคุณไว้กับประตูแค่บานเดียวเพราะประตูบานนั้นอาจไม่เปิดให้คุณเลยก็ได้ วิธีที่ดีกว่าเป็นไหนๆคือการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่หลากหลายและหาคำตอบหลายๆแบบให้กับคำถามที่คุณมีมองว่ามันเป็นเหมือนทางเลือกก็ได้ครับ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่คุณต้องเผชิญคือการยกระดับความคิดของตัวเอง มันเหมือนการข้ามเขตแดนอันยิ่งใหญ่ คุณต้องมีความตั้งใจ ที่จะเป็นผู้บุกเบิกดินแดนที่ไม่เคยมีใครย่างกรายเข้าไป เผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้รวมถึงพิชิตความกังขาและความกลัวของตัวเองแต่ข่าวดีก็คือ เมื่อเปลี่ยนวิธีคิดได้คุณก็จะสามารถพลิกชีวิตของตัวเองได้ ถ้าอยากยกระดับความสามารถและบรรลุศักยภาพของตัวเอง คุณก็ต้องเพิ่มวิธีคิดเกี่ยวกับตัวเองเสียก่อน แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแค่วิธีคิดโดยไม่ใส่ใจวิธีที่จะเปลี่ยนแปลงการกระทำ คุณก็จะล้มเหลว เพื่อที่จะยกระดับความสามารถของตัวเอง ลองทำตาม สาม ขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง เลิกทำแต่สิ่งที่เคยทำ แล้วทำสิ่งที่สามารถทำได้และควรทำ ก้าวแรกสู่ความสำเร็จคือการทำสิ่งที่ควรทำให้เก่ง และยิ่งคุณทำสิ่งที่คุณทำได้อยู่แล้วมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่า ซึ่งคุณสามารถทำได้มากเท่านั้น เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจว่าจะทำสิ่งที่เคยทำต่อไป หรือก้าวไปลองทำสิ่งใหม่ๆ การทำสิ่งใหม่ๆ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและการค้นพบครั้งใหม่ และการค้นพบเหล่านี้จะทำให้คุณตระหนักถึงสิ่งที่ควรทำเป็นประจำ หากเริ่มทำสิ่งที่ควรทำ คุณจะพัฒนาและเพิ่มพูนศักยภาพของตัวเองต่อไป แต่ถ้าไม่ได้ คุณก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ทันที สอง เลิกทำตามที่ถูกคาดหวัง แล้วทำให้เกินคาด เราอยู่ในวัฒนธรรมที่คนแค่คนหนึ่งมีส่วนร่วมในการทำสิ่งที่ต้องทำ ก็ได้รับการยกย่องเชิดชู โดยไม่สนว่าคนคนนั้นได้พยายามสร้างประโยชน์อะไรบ้าง ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงคิดว่าเพียงแค่ทำสิ่งที่ถูกคาดหวังไว้ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้ว ผมคิดว่าแนวคิดนี้จะช่วยให้ผู้คนบรรลุศักยภาพหรือยกระดับความสามารถของตัวเองได้ คือพวกเขาต้องทำให้มากกว่านั้น การทำเกินคาดหวัง ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณโดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมงาน ด้วยการทำผลงานได้ยอดเยี่ยม แต่ยังเป็นการฝึกคุณสร้างนิสัยของคุณด้วยการแสวงหาความเป็นเลิศ ซึ่งจะเพิ่มพูนขึ้นตามกาลเวลา การแสวงหาความเป็นเลิศอย่างต่อเนื่อง จะยกระดับความสามารถและศักยภาพของคุณ สาม เลิกทำสิ่งที่สำคัญเป็นครั้งคราว แล้วหันมาทำทุกวัน ผมเชื่อว่าการมุ่งสู่ความฝันอย่างมั่นใจ หมายถึงการทำสิ่งที่สำคัญเป็นประจำทุกวัน การทำเรื่องไม่สำคัญทุกวันนั้น ไร้ประโยชน์และผลาญเวลาของคุณไปเปล่าๆ ส่วนการทำสิ่งที่ควรทำเป็นครั้งคราว ก็ไม่ได้ช่วยให้คุณพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือยกระดับชีวิตของคุณเลย องค์ประกอบทั้งความสำคัญและเวลาจึงเป็นสิ่งจำเป็น การพัฒนาตัวเองทุกวันจะช่วยยกระดับชีวิตของคุณ โอเคครับ กฎที่ สิบสี่ กฎแห่งการยกระดับก็จบลงนะครับ อย่าลืมติดตามกฎต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สรุปสั้นหนังสือดีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ